ได้ไหมดิ
นะครับพี่น้อง กินส้มตำใส่เส้นมาม่านะครับเนาะเฮ็ดไปแปลกๆพี่น้องเอ้ยแม่บ้านผมก็ได้นะครับ
ผักน้ำลวก
อืมอืม
ใบโหระพา
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือยอดผักบุ้งจ้า ไข่ลวกแซ่บๆจ้า
อืม
ไข่ลวกมีสามฟองลวกแม่
อืมกินแก้ง่วงพี่น้องส้มตำแก้ง่วงเนาะบ่ได้ใส่พริกหลายย่านเผ็ดเนาะครับเนาะมันก็มีผักบุ้งมีใบโหระพาเนาะแล้วก็ผักน้ำผักแก้มเนาะครับเนาะแล้วก็เอ่อไข่นะครับไข่ลวกนะครับลวกสุกแห้งจักหน่อยก็เลยบ่เป็นน้ำบ่เป็นยางปานใดบ่เป็นยางบักตูมเนาะครับเนาะมามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมาเลยจ้า